เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดดำเนินการตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แม่น้ำคูคลอง หนอง บึง ให้สะอาดสวยงาม จังหวัดจันทบุรีจึงกำหนดให้คลองน้ำใสเป็นแหล่งน้ำที่จะดำเนินการฟื้นฟูเพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาแหล่งน้ำของจังหวัด คลองน้ำใสเป็นคลองสายหลักที่ระบายน้ำในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีฝั่งตะวันตกก่อนที่จะไหลไปสู่แม่น้ำจันทบุรีและไหลออกสู่ทะเลที่บ้านท่าแฉลบมีความยาวประมาณ 12 กิโลเมตรที่ผ่านมาช่วงหน้าฝนของทุกปีฝั่งตะวันตกของอำเภอเมืองจันทบุรีซึ่งประกอบด้วยพื้นที่เทศบาลเมืองจันทบุรีเทศบาลเมืองท่าช้างเทศบาลตำบลค่ายเนินวงเทศบาลตำบลบางกระจะและองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างมักจะเกิดน้ำท่วมขังรอการระบายเสมอทั้งนี้หากมีฝนตกหนักมากกว่า 100 มิลลิเมตรอย่างต่อเนื่องจะทำให้ปริมาณน้ำในคลองน้ำใสเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำเกิดน้ำท่วมขังบ้านเรือนของประชาชนผู้อยู่อาศัยของสองฝั่งคลองและพื้นที่ฝั่งตะวันตกของอำเภอเมืองจันทบุรีและหากวันใดมีปริมาณน้ำทะเลหนุนร่วมด้วยยิ่งทำให้การระบายน้ำออกสู่ทะเลเป็นไปด้วยความล่าช้า จากการสำรวจประเมินสภาพพื้นที่ขณะน้ำท่วมพบว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำระบายได้ช้าเนื่องจากคลองน้ำใสมีความตื้นเขินมีสิ่งกีดขวางสิ่งรุกล้ำค่อนข้างมากอาทิเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำโพงพางเศษซากวัสดุก่อสร้างซากต้นไม้ที่ล้มรากไม้ใหญ่ริมคลองสิ่งก่อสร้างของประชาชนที่รุกล้ำลำน้ำและเศษวัชพืชขยะเป็นต้น จังหวัดจันทบุรีจึงได้พิจารณาเลือกคลองน้ำใสมาดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติโดยได้บูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนาฟื้นฟูคลองน้ำใสซึ่งนอกจากจะได้ให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติแล้วยังเป็นการเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 2565 โดยการดำเนินการดังกล่าวถึงแม้ว่าจะมีการขุดลอกคลองมาแล้วในปี 2564 โดยใช้งบประมาณค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดโดยได้ดำเนินการมาแล้วระยะทาง 2,500 เมตรแต่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้ครอบคลุมพื้นที่ จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองน้ำใสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 จังหวัดจันทบุรีจึงได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 โดยสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 5 กรมเจ้าท่า ได้นำเครื่องจักรเข้าดำเนินการขุดลอกระยะทางรวม 3,575 เมตร และส่วนที่เหลืออีก 2,735 เมตร ต้องใช้กำลังคนในการดำเนินการ โดยได้ระดมสรรพกำลังบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนในพื้นที่ดำเนินการพัฒนาคลองน้ำใส ตั้งแต่สะพานสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดจันทบุรี ไปจนถึงสะพานตลาดเจริญสุขจำนวน 5 ครั้ง ครั้งแรกระหว่างวันที่ 10-12 พฤษภาคม 2565 ครั้งที่ 2 วันที่ 14 มิถุนายน 2565 ครั้งที่ 3 วันที่ 23 มิถุนายน 2565 ครั้งที่ 4 วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 และครั้งที่ 5 วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ซึ่งภายหลังการดำเนินการจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน กระแสน้ำในลำคลองไหลได้สะดวก วัชพืชและสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการกีดขวางการไหลของน้ำถูกกำจัดไป ทำให้แนวคลองสะอาดร่มรื่น มีภูมิทัศน์ที่สวยงามขึ้น ประชาชนในพื้นที่ต่างพึงพอใจ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี64เนาะ
ครับ
ที่น้ำท่วมเขาแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
มันท่วม4 ครั้ง
สี่ครั้งเลย
ปีที่แล้วนะมันท่วมแต่มันเข้าบ้านในครั้งเดียว แต่อยู่บนถนนเนี่ย4 ครั้ง
2-3 วันที่ผ่านมาหรือช่วงก่อนหน้านี้ที่ฝนตกหนักๆเนี่ยตรงนี้น้ำท่วมหรือยังฮะ
ยังค่ะ ตอนนี้ยัง
ยัง
เพราะว่าคลองเขายังระบายทันอยู่
อ๋อที่เขามาลอกคลองนี่ถือว่าช่วยได้เนาะ
ใช่ใช่ยังแต่มันก็ลงมันน้ำมันก็ระบายเร็วเร็วกว่าปกติ
ครับ
เพราะปีที่แล้วมันท่วมที่เนี่ยสี่รอบ
เขาลอกคลองนี้ช่วยได้บ้างฮะ
เนี่ยที่ก็บ้านเราคนที่ ท่วมได้ช่วยได้เยอะเลยนะมันวันนั้นมันเต็มคลองนะ ก็คือไม่มีใครได้นอนอะกลัว
อืม ครับครับช่วง
ที่ฝนมันหยุดไง
ครับที่ผ่านมานี่ฝนก็ถือว่าเยอะเนาะยายเนาะ
เยอะเยอะ
เยอะแต่ว่าขึ้นมาถึงไหนครับคุณยาย
คราวนี้ไม่ขึ้นอยู่คลอง
ไม่ขึ้นนะอยู่ยังอยู่ในคลองโอ้ขนาดฝนเยอะยังอยู่ในคลองเนาะ
ยังไม่ขึ้นมา
อ๋อนี่เขาพัฒนาแล้ว
แสดงว่าเขาลอกคลองแล้วมันช่วยได้เยอะคลองอ่ะ
อ่า
การดำเนินโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองน้ำใสจังหวัดจันทบุรี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 สะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจของประชาชนและส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรี โดยต่างมีจุดหมายร่วมกันคือเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ในการขจัดปัดเป่า แก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น และมีความสุขอย่างแท้จริง
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
เนาะครับ
ช่วยได้เยอะอะ